อ้าว วันนี้กำเมืองวันละกำ เสนอกำว่าหยังดี
กำเมืองวันละกำนี่ วันนี้ อ๋อ กำนี้เลย จะไปเยียะ จะไปเยียะนี่ มันจะมีสองกรณีตี้ใจ๊นะ กรณีแรกจะเป๋นประโยคบอกเล่า กรณีตี้สองนี่หนักหน่วงเป๋นประโยคคำสั่ง ยกตั๋วอย่างเน่อ จะไปเยียะ นี่คือบอกเล่านี่คือ ผมจะไปเยียะก๋าน คือถ้าแปลเป๋นไทยก็ ผมจะไปทำงาน นะ ถ้าเป๋นประโยคคำสั่ง อันนี้นี่ ถ้าเป๋นลูกเป๋นหลานคนเมียงนี่ ปะมันนะครับ จะไปเยียะ นี่แม่กับป้อเฮา แม่เฮาจะอู้มัน จะไปเยียะเน่อ บ่าน้อง บ่าหล้า จะไปเยียะ อันนี้คือคำสั่ง ถ้าประโยคจะไปเยียะ ถ้าเป๋นประโยคคำสั่ง ถ้าแปลเป๋นภาคกลางก็คือ อย่าทำ อย่าทำนะลูก <laughs> นี่เนาะ ถ้าหนักแหมหน้อย จะไปไปเยียะ อันนี้หนักละ จะไปเยียะเพี้ย อันนี้นี่ น่องก้นก้านี่ ไม้แส้ล้วนๆ นะ <laughs> แล้วก็ย้ำแหมกำนะ จะไปเยียะซ้ำเพี้ย จะไปเยียะซ้ำเพี้ย เขา แม่นั่นน่ะ จะไปเยียะซ้ำ เจ็บตั้งแต่เพี้ยแรกแล้วเนาะ จะไปเยียะ ก็คือมันจะมีสองความหมายนะ จะมีสองกรณีตี้ใจ๊นะครับ ก็คือกำเมืองมันอยู่ในรูปสองกรณีเนาะ ดูสถานการณ์ตวยนะครับ ว่าจะใจ๊ในสถานการณ์ไหนนะครับ แต่จะโดนมันก็คือ จะไปเยียะ เสียงหนักอะ เสียงหนัก น้อยจะไปเยียะ หล้าจะไปเยียะ จะไปไปเยียะ จะไปไปเยียะซ้ำเพี้ย ไอ้หล่อนี่เจ็บหนักหน่วง เอาละ จะไปเยียะเด้อ บ่าหล้า บ่าเหย ฟังกำป้อแม่เด้อ <laughs> โอเค